ครับ อันนี้เป็นไม้ครูของหลวงปู่หมุน ฐิตสาโร วัด ป่าหนองหล่ม ไม้ครูรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวนะฮะ รุ่นเดียวที่ขอบออกในนามของหลวงปู่หมุน ฐิตสาโร จะมีด้ามใหญ่ สร้างสักหลักร้อยเนี่ย แล้วก็ด้ามอันนี้คือด้ามเล็กเนื้อนวะโลหะ ตามประวัติการสร้างก็สร้างไว้ 2,546 ด้าม 2,546 ด้าม ผมเช่ามา 500 บาท ตอนนั้นยังไม่มีราคา พระหลวงปู่ยังไม่มีราคา ก็เช่าจากร้านคนรู้จัก เดี๋ยวนี้ก็คงจะหลักหมื่นนะไม้ครู เดี๋ยวจับให้ดูหน้า พอดีไปทำหลอดใส่ตะกรุดมาแล้วก็มันแตก <laughs> ก็เลยปะไว้ไม่ได้ เรียบไว้ใช้อะไม่ได้อะไร ก็เอามาให้ดู อาจจะไม่ค่อยสวย จีวรนี่คือจีวรที่ตอนนั้นสมัยนั้นจำได้ว่าเขาจะมีลงในเพจ เว็บไซต์พลังจิต .com ตอนที่เขาช่วงเขา ทำการเขาเรียกว่าเผยแผ่ความรู้เรื่องพระเครื่องของหลวงปู่ ก็มีคนที่เขาเอาจีวรของที่ห่มสังขารของหลวงปู่ เอามาตัดแจกให้กับคนที่ศรัทธา ก็ไปขอเขาได้มาผืนหนึ่งเท่านี้ แล้วเราก็เอามาตัด เอามาติดกับ คาถา ก็เห็นว่าสวยดี เนาะ วันที่จีวรมาถึงนี่ก็จำได้ว่าฝันนะวันนั้นก็ฝันถึงหลวงปู่ แต่เผอิญ จำไม่ได้แล้วมันนาน อันนี้เป็นรุ่นอายุยืนหมุนโชค ใช่ มีพิธีเสกประมาณ 4-5 ครั้งอ่ะเสกที่วัดป่าหนองหล่มวัดสุทัศน์แล้วก็วัดซับลำไย ครับ ก็ เท่านี้ขอบคุณครับ